เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม เรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลนำทาง เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ใต้สำรับ Judgment วันแห่งคำพิพากษา เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ใบที่หนึ่ง ราชาถ้วย การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิต จุดของความสุข ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความเบิกบานสำราญใจ การจบสิ้นจากปัญหา การหลุดพ้นจากความทุกข์ สู่ความสุขที่แท้จริงเจ็ดดาบ การปกปิด การซ่อนเร้นและความลับ ความลับบางอย่างที่จะถูกเปิดเผย บางสิ่งที่ปกปิดที่ซ่อนไว้จะถูกเปิดเผย รวมถึงพลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืด และสิ่งชั่วร้าย ที่จะถูกเคลียร์ ถูกล้าง ถูกกำจัดให้หมดไปด้วยแสงสว่าง แสงสว่างแห่งพลังบุญบารมี ราชาไม้ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จและชัยชนะ ชัยชนะที่มาจากการลงมือทำ หน้าที่การงาน ความตั้งใจ ความพยายามของคุณ จะนำทางสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่และความเรื่องไม่คาดฝันของคุณ ใบที่สี่ คือความโชคดี โชคลาภ เงินก้อนที่จะเข้ามา เงินก้อนใหญ่ ที่จะมาเติมเต็มของคุณ พลังแห่งความมั่งคั่ง ของขวัญและรางวัลจากจักรวาลที่จะหยิบยื่นให้คุณ เรื่องไม่คาดฝันของคุณ ใต้สำรับคือ Judgment วันแห่งคำพิพากษา ผลของการกระทำ กฎแห่งกรรม เรื่องไม่คาดฝันของคุณ ความลับที่จะถูกเปิดเผย บุญบารมีที่ซ่อนไว้ที่จะกลับมาหาคุณ พลังงานด้านมืด ด้านลบความชั่วร้าย จะถูกเคลียร์ถูกล้างให้หมดไป เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ วันแห่งคำพิพากษาผลของการกระทำ สิ่งที่คุณทำ คุณงามความดี สิ่งดีๆที่ทำไว้ บุญบารมีจะถึงเวลาเปิดเผย จะถึงเวลานำทางด้วยการได้รับของขวัญ การได้รับรางวัลจากจักรวาล การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความสำเร็จในชีวิต